เฮาใส่อยู่นี่นะครับ วันนี้ครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม โอ้ย สองตัวเลยครับ สองตัวเลยครับผม มาสายเด้อครับ โอ้โห โอ้โห ครับ มีเต้นครับ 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 โอ้ย สองตัวครับพี่น้อง โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม บักเอฟใหญ่เลยครับ นี่ครับ เบ็ดผมครับ ผมก็สิเกาะหางเด้อครับ นี่ครับ เกาะหางครับ โอ้ เอาแล้วครับผม โอ้ บักใหญ่เลยครับ โอ้ย บักเอฟใหญ่เลยครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ปลาไหลสามตัวครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่น้องทางยูทูบทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวน้อยพาเลาะ มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ลอบดักกบเนาะครับผม นี่ครับผม ลอบที่เฮาเฮ็ดเองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นหมายใหม่ลองเบิ่งเนาะครับ สิใส่ในป่าลองเบิ่งครับ มื้อนี้ครับ บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะครับผม มื้อนี้ครับ ก็สิให้เบิ่งหมายเด้อครับผม แล้วก็เบิ่งเหยื่อเนาะครับ ให้เบิ่งเลยครับผม ปลาเด้อครับผม สิใส่ตามนี่ครับ น้ำมันก็ท่วมเบิดแล้วครับผม ใส่ข้างนี่ลองเบิ่งครับ ผมสิใส่มาจั่งซี้นะครับ ใส่ข้างหนองน้ำนะครับผม ครับ ก็สิใส่ไปนี่เนาะครับผม นี่ครับ ใส่ไปนี่ลองเบิ่งครับผม บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้หมายนี่ ก็สิมาลองใหม่เนาะครับ หมายนี่ก็สิมาลองเบิ่งครับผม ก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อนะครับ กบอยู่นี่ครับ มื้อนี้เหยื่อเฮาก็จะเป็นเหยื่อหัวปลาดุกเนาะครับผม นี่ครับ เหยื่อเฮาครับ ก็สิลงลอบแค่ 10 หลังเนาะครับ มื้อนี้ บ่รู้ว่าสิใส่ได้เบิดบ่ครับผม นี่ครับผม หัวเฮากับหัวปลาดุกครับ นี่ครับ เหยื่อเฮาครับ เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะครับผม ไปครับผม สิใส่ให้เป็นแนวทางจักหลังสองหลังเนาะครับ ว่าเพิ่นก็ตัดหญ้าเนาะครับผม ฟังกันครับผม ครับ น้ำก็ท่วมเบิดแล้วครับผม ไปเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายจักหน่อยเนาะครับผม มื้อนี้มายามลอบดักกบ เพราะว่าออกกะมานอนหัวแต่ตื่นเนาะครับพี่น้องครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับ ใส่ในป่าไม้นี่ครับ ก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาหรอกครับผม ก็เลยใส่ถิ่มไว้เลยครับผม ก็นอนหัวแต่ตื่นเนาะครับพี่น้องครับ ไปครับ สิพาไปยามลอบกบคือเฮาใส่ไว้วันเนาะครับผม บ่รู้ว่าก็สิเป็นจั่งใดเนาะครับ หมายอยู่ในป่าเด้อครับพี่น้องครับ ไปครับผม โอ้ คือมันอุ้ยปุ๋ยจังซี่เนาะ ลอบนี่ โอ้ โอ้ ไปครับผม ลุ้นกันต่อครับ ในป่าเด้อครับ ใส่อยู่ในป่าครับ ครับ หลังที่เฮาใส่ให้เบิ่งวันนะครับ หลังนี้ โอ้ย ลอบหมุ่นเบิดครับ โอ้ย กบตายเลยครับผม มาสายครับมื้อนี้ ตัวหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งครับ ครับ หลังนี้เฮาใส่อยู่นี่นะครับ วันนี้ครับ โอ้ย สองตัวเลยครับ นะ สองตัวเลยครับผม มาสายจักหน่อยแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ สองตัวเลยครับ เพิ่นตัดหญ้าเนาะครับผม โอ้ย มาสายเด้อครับ โอ้โห ครับ มีเต้นครับ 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 โอ้ สองตัวครับพี่น้อง สองตัวครับผม ครับ หลังสุดท้ายครับผม โอ้ มาสายหน่อยนะครับผม โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม บักเอฟใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับผม งานเนาะครับผม ครับ มาสายจักแหน่นะ จักหน่อยแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ครับ เพราะว่าเขาออกกะมาครับ 7 โมงครับ ก็เลยมายามลอบกบเที่ยงครับผม <laughs> ใส่ลอบถิ่มไว้ก็มุ่นเบิดครับ ลอบครับผม หมายนี่ก็หมานอยู่ครับผม ได้กบหกตัวเนาะครับพี่น้อง ได้กบหกตัวครับ โอ้ ถือว่าหมานอยู่ครับผม กบหลายอยู่ครับในป่านี่ครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกอยู่นะครับผม หมายนี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ กบเฮาครับผม มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หกตัวครับผม มื้อนี้ มาสายจักหน่อยครับ ครับ